สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เกรทตี้ มีโชว์ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ท่าเรือรามคำแหง ยี่สิบเก้า นะครับ เราจะเดินออกปากซอยนะครับ ดูบรรยากาศร้านค้าร้านขายอาหารนะครับ ว่าช่วงนี้คึกคักไหมครับ ท้ายซอยซ้ายมือก็จะมีร้าน Family Mart นะครับ
ดีอยู่นั้นจะท้อแท้ใจ ทั้งที่เห็นหน้าลูกเมียและญาติญาติต้องทำให้แคลนหัวใจไม่แสดงอาการอ่อนแอให้ใครเห็น
เราจะเน้นร้านอาหารนะครับ
จะได้ยินทุกคนพูด เออ ยากแล้วนี่ อย่างนี้คงจะตายยากแน่
น่านไงหมาล่านะครับ อยู่ท้ายซอยนะครับ
แต่ก้นบึ้งลึกๆแล้วโรคร้ายมากำเริบคุกคามปวดมากๆคนใจแข็งใจเด็ดเดี่ยวเท่านั้นถึงจะข่มความเจ็บปวดของโรคร้ายระบาดนี้ได้เหมือนกัน ทุกคืนก่อนที่จะนอนจะยกมือไหว้บอกกล่าวสิ่ง
ร้านยำนะฮะ
ยิ่งถ้าหายเป็นปกติดีแล้วเมื่ออาการดีขึ้นจะอุทิศตนให้กับศาสนาไปตลอดชีวิต
วราพรกระเพาะปลาน้ำแดงนะครับ
น้อยๆสำหรับคนที่สิ้นหวังอย่างท่าน
ขายกระเพาะปลานะครับ
มีเวรกรรมติดตัวอยู่ ลึกๆแล้วก็ยังมีบุญบารมี
ต่อไปก็เป็นร้านส้มตำนะครับ ส้มตำคุกกี้นะครับ แบมข้าวนึ่งนะครับ ข้าวนึ่งใส่ห่อใส่ถุงนะครับ ไส้กรอกอีสานสิบบาทนะครับอร่อยอร่อยเลยนะครับ
ไม้ละสิบบาทเลยค่ะ
ร้านนี้ขายดีนะครับ อ๋อมีก๋วยจั๊บด้วยนะครับ
ค่ะ
ก๋วยจั๊บหมูยออุบลนะครับ เป็นห่อก็มีนะครับ อันนี้ไส้กรอกอะไรครับ
ไส้กรอกอีสานค่ะ
เป็นหมูหรือไก่ครับ
เป็นหมูค่ะ
เป็นหมูนะครับ ขายดีไหมครับ
ค่ะ เอาออกแรกก็เรื่อยๆค่ะ
ขายดี ขายดีครับ
เรื่อยๆค่ะ
อ๋อเรื่อยๆนะครับ ตรงซ้ายมือก็เป็นร้านขายน้ำขายกาแฟนะครับ ร้านอาหารตามสั่ง ชอซาไซ ชอซาไซบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะครับ ขายดีหมดทุกวันเลยนะครับร้านนี้นะครับ พ่อค้าแม่ค้ายิ้มแฉ่งเลยนะครับ กล้วยทอดเมืองช้าง น่าจะสุรินทร์นะครับ เมืองช้างนะครับ แกงเห็ดแกงหน่อไม้นะครับ แกงอ่อมก็มีนะครับ หมกไก่ก็มีนะครับ
มีค่ะอะไรดีคะ
หมกไก่สิบห้าบาทหน่อไม้ยี่สิบบาทนะครับ โอ้อาหารอีสานนะครับ ร้านนี้ก็ยำยำวุ้นเส้นรวม ยำวุ้นเส้นกระเฉดนะครับ ราเมนชาชักนะครับ ร้านขายน้ำนะครับ นี่ก็ร้านผัดไทยหอยทอดนะครับ ขนมโตเกียวไส้กรอกหกบาท นกกระทาหกบาทนะครับ ไส้ครีมสี่บาทนะครับ ขายดีนะครับ ขายใกล้จะหมดแล้วนะครับ แป๊บเดียวหมดเลยนะครับ ร้านขายผลไม้นะครับ ข้าวมันไก่ ไก่ต้ม ไก่ทอดนะครับ สามห้าสี่สิบนะครับ ตำแหน่งก็อยู่ ซอยรามคำแหงยี่สิบเก้าแยกสามนะครับ ตำกุ้งสดตำป่าอาหารอีสานนะครับ รสเด็ดนะครับ ขอได้ไงครับ ร้านผัดไทยหอยทอดชื่อดังนะครับ โอ้ซอยยี่สิบเก้ามีของกินมากมายเลยนะครับ ซอยยาวแล้วก็ของกินก็เยอะนะครับ ร้านข้าวแกงอิสลามนะครับ เยอะจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ร้านขายน้ำขายกาแฟชาแท้เมืองนครศรีนะครับ โอ้ร้านกาแฟต่อกันเลยนะครับ
ใช่ไม่ทำเขารู้เขาไม่กินเขาจะรู้ อ๋อเขามาไลฟ์สดลงเพจแล้ว
แมงแมงถ้วย อ่าแมงอะไรครับนี่ครับ
แมงจิ้งหรีดจ้ะ
จิ้งหรีดนะครับ
อืมดักแด้จิ้งหรีด
ช่วงนี้ขายดีไหมครับ
นิดนึงค่ะ
ขายนิดนึงนะครับ
ก็ไม่เท่าไหร่นะก็พอได้อยู่
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ดีขึ้นแล้วนะครับ
ครับ บอกคนมาซื้อหน่อยนะ
ร้านลาบส้มตำแรปอีสานนะครับ
ครับผม
เพลงก็ต้องเป็นแรปด้วยนะครับ
ครับพริกมั่งแลบ
ตำแบบเผ็ดๆเลยนะครับ
ครับ
โจโจ้เลยนะครับ
<laughs>
แบบโจโจ้เลยนะครับ พอละไทยยำแซ่บก๋วยเตี๋ยวหมูรามยี่สิบเก้านะครับ หมูปิ้งสูตรดั้งเดิมไก่ย่างนะครับ หมูปิ้งก็มีไก่ย่างก็มีนะครับสูตรดั้งเดิมนะครับ โอ้ตับย่างกลืนย่าง ขายดีทุกร้านเลยนะครับ
ครับผมขายดีทุกร้านครับ
แป๊บแป๊บเดียวก็หมดเลยนะครับ ซอยรามยี่สิบเก้ามีแต่ของกินนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่รสเด็ดห้วยขวางนะครับ ข้าวแกงปักใต้ ร้านยี่สิบบาททุกอย่าง ตรงนั้นเป็นข้าวซอยไก่นะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ ไข่ก็กินได้เคฟญี่ปุ่นนะครับ นี่ขายอะไรครับ
เฉาก๊วยครับผม
เฉาก๊วย ชากังลาวหรือเปล่าครับ เฉาก๊วยนี่นี่ชันมานะ ครับ วันนี้ขายดอกไม้ขายพระนะวันพระนะครับ
ครับ
ราชาน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้น้ำเต้าหวยนะครับ ร้านชื่อดังแห่งรามยี่สิบเก้านะครับ โอ้ร้านนี้กันร้านกาแฟนะครับ โอ้ฝั่งนี้ก็มีนะครับ อันนี้ห่อหมกนะครับห่อหมกกุ้งหมึกปูปลาไข่แมงดา รวมยี่สิบห้าบาทนะครับ ขายแป๊บเดียวหมดเลยนะครับ ไข่ข้าวนึ่งลูกชิ้นนึ่งนะครับ โอ้นี่ไข่ข้าวครับ
นะคะ
ตอน
ไข่ไม้ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบลูกชิ้นเท่าไหร่ครับ
ลูกชิ้นห้าบาทสิบบาทจ้า
ครับ
ค่าน้ำจิ้มเลยนะคะ ไข่รวมกันนะ
แต่ตัวนี้ลูกชิ้นย่างนะครับ
อันนี้สิบบาทใช่ไหมครับ
ครับฝั่งนี้สิบครับ
ป้านิดมุกดาหารนะครับ
ใช่ค่ะ
ขายขนมจีนเหรอครับ
จ้ะ
ขนมจีนหรือน้ำอะไรครับ
น้ำยาป่าน้ำยากะทิจ้ะ
ครับ ยำด้วยใช่ไหมครับ
ยำด้วย
ป้านิดมุกดาหารอยู่หน้าเซเว่นพอดีนะครับ
จ้ะ
โรงเตี๋ยวไก่มะระ โอ้เป็นโรงเลยนะครับแสดงว่าใหญ่มากเลยครับโรงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเฮียอ้วนนะครับ ร้านส้มตำยำซีฟู้ด ร้านก๋วยจั๊บบุญยพรก๋วยเตี๋ยวยวนอุบลนะครับ อันนี้ก็ร้านชื่อดังเหมือนกันนะครับ หมูแดดเดียวข้าวเหนียวก็มีนะครับ บุญยพรนะครับ ฝั่งโน้นร้านยี่สิบบาททุกอย่างนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเจ้าเดิมนะครับ โอ้เยอะมากเลยครับ คนไหนที่ชอบกินต้องมาอยู่ซอยนี้นะครับ หมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับ ส้มตำโอเคดีนะครับ ส้มตำลำแซ่บเลยนะครับ ร้านชาปากใต้นะครับ ร้านนี้ก็ขนมไทยนะครับ ขนมไทยเคยออกอากาศแล้วนะครับ ร้านนี้ก็อะไรครับ กล้วยทอด ว่างๆจะมารีวิวให้นะครับ
เอาวันนี้ขึ้นกันมาเยอะลดกระหน่ำให้กันเลยพี่มะนาวแป้นบางแถวเปลือกบางน้ำขายกันสาม
ร้านขายผักสดนะครับ ผักสดๆนะครับ น้ำพริกปลาร้าก็มีนะครับ ยำแหนมยำรสเด็ดนะครับ
ยำแหนมก็มีค่ะ
ครับ
ยำแหนมยำขนมจีน
ครับช่วงนี้เป็นไงครับขายดีไหมครับ
ก็ไม่ค่อยดีค่ะ <laughs> เงียบค่ะ
<laughs> เงียบเลยนะครับ ครับ เราเน้นๆเฉพาะอาหารนะครับ ตอนนี้ก็ถึงปากซอยนะครับ ปากซอยรามคำแหงยี่สิบเก้านะครับ แล้วก็เป็นร้านสุดท้ายตรงนี้ครับ ร้านขายขนมไทย ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวถั่วดำนะครับ เมื่อเมื่อกี้ฝั่งโน้นเราเดินดูไปทั่วนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่น่าคนถึงมาอยู่ซอยรามยี่สิบเก้าเยอะนะครับ ร้านข้าวแกงนะครับ ร้านข้าวแกงเจ๊ชวีเจ้าเก่านะครับ
สามห้า
ร้านน้ำพริกปลาทอดลุงอนงนะครับ
ปลาร้ากะปิปลาร้าสับพิเศษ
ร้านน้ำชาพยอมต้นตำรับนะครับ อาหารตามสั่งนะครับ ปลาท่องโกสามตัวใหญ่นะครับ ปูอาเบนโตะก็มีนะครับ สลัด สลัดคอน ชุดละสี่สิบบาทนะครับ ร้านหาวุฒไก่ทอดอิสลามหาดใหญ่นะครับ โอเคนะครับ ครบแล้วนะครับ ร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม ซอยรามคำแหงยี่สิบเก้านะครับ ครบแล้วนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ